สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี มาทำสคริปต์เหรียญไข่ปลารุ่นแรกนะฮะ เป็นเหรียญไข่ปลารุ่นแรกสร้างปีสามห้านะฮะ ซึ่งเป็นเหรียญที่กำลังยอดนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ อืม หลายคนนะครับทักมาถาม เก๊แท้นะฮะดูยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆให้ความรู้เพื่อนๆ ส่องดูนะครับเหรียญไข่ปลารุ่นแรกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีอยู่แค่สองเหรียญนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาให้ดูหลายๆเหรียญนะฮะนี่ฮะ นี่เป็นเหรียญไข่ปลานะครับเหรียญไข่ปลารุ่นแรกนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำ เป็นภาพนิ่งนะครับเป็นภาพนิ่งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ เป็นภาพนิ่งอ่าที่ผมเคยทำไว้ให้ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับมาเป็นเป็นวิดีโอเลยแล้วก็จะได้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูนะฮะ นี่ครับเหรียญไข่ปลานะครับ ความคมนะครับอ่าเหรียญไข่ปลามันจะคมมากเลยนะครับดูนะฮะ นี่ฮะ เส้นสายอะไรนี่คมหมดนะฮะ นี่ครับจุดแรกที่เราดูนะฮะที่ที่ที่มีเก๊อยู่ตอนนี้คือสังกติตรงนี้จะเป็นขีดนะฮะ สังกติตรงนี้จะเป็นขีด ขีดปาดไปอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ อันนั้นคือบล็อกที่เรายังไม่เล่นนะฮะ บางคนบอกแท้ก็ผมไม่เล่นนะฮะ คือผมยังไม่เล่นสังกตินะฮะ สังกติตรงนี้จะเป็นขีดนะฮะ เป็นขีด แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปแก้บล็อกนะฮะตรงนี้ไม่มีขีดนะ อ่าไปแก้บล็อกตรงนี้ไม่มีขีด อ่านี่ฮะหลายๆคนดูนะฮะมันจะประคมมากเลยฮะเหรียญแท้นี่คมนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ไม่มีขีดนะครับตรงนี้ไม่มีขีด นะสังกติจะเต็มเลยนะครับ นี่ฮะ สังกติจะเต็มดูนะครับ ดูเมตตานะครับดูเมตตาหลวงปู่นะครับ ดูเมตตานะครับ คมๆนะครับ เม็ดไฟนะครับเม็ดไฟ เห็นไหมฮะ ผมซูมให้ดูนะนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับเม็ดไฟนะครับ เม็ดไฟหลวงปู่ที่จะคมมากเลยนะครับ จะเห็นนะครับ นะฮะ หลายคนแล้วก็มาจุดนี้นะครับบางเหรียญก็มีนะครับเนี่ยเส้นแตกตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวผม ซูมให้ดูนะครับเส้นแตก เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่เส้นแตกครับเป็นเส้นขนแมวนะครับเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยตรงเนี้ยขีดตรงเนี้ย จะเป็นขีดลงไปนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับ อ่าซึ่งหลายคนก็ใช้ดูนะฮะแต่เก๊มันก็ติดนะครับ เก๊มันก็ทำติดทำได้ครับช่วงนี้ เก๊อันตรายนะฮะนี่ฮะ เนี่ยฮะให้ดูนะฮะ เหรียญแท้มันคมนะครับคมกว่าเหรียญ เหรียญเก๊เยอะนะครับเนี่ยครับ เส้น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 เงาจีวรตรงนี้ก็จะติดติดคมๆนะฮะเนี่ย เป็นกลุ่มผดตรงนี้นะฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะคมมากเลยนะครับ ซึ่งมันติดทุกที่นะครับ เหรียญเก๊เนี่ยมันทำได้ดีอยู่ครับ เมื่อก่อนเราก็ดูจุดนี้นะครับจุดนี้ อ่าจุดตรงนี้นะฮะ เส้นแตกคมๆตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย ของเก๊มันก็ทำได้ครับโอ้โห เนี่ยฮะ แล้วก็สังเกตดูนะครับพรมตรงนี้เนี่ยพรมหลวงปู่เนี่ย จะเป็นเส้นผิวมากเลยฮะจะไม่พืชเดียวแบบ เป็นพืชเดียวคือไม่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 เป็นเส้นเสี้ยนอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะถ้าใครเคยมีเห็นเหรียญแท้เนี่ยเวลาเห็นเหรียญเก๊นี่ รู้เลยนะครับ อ่ะเนี่ยครับ เหรียญแท้ แล้วผมก็เคยบอกนะฮะตรงนี้ฮะ เส้นแตกตรงนี้ เห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมฮะแต่เก๊มันก็ยังติดอยู่ฮะแต่ไม่ค่อยคม นี่ฮะตัวหนังสือ พระครูนิวิตปุญญกรนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดให้ด้วนคมๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับคมๆอย่างนี้ ผิวจะตึงและลมลมออก ออกอ่า สีผิวเนี่ยจะมีโซนมีโซน ออกม่วงออกแดงก็มีนะฮะลมดำออกดำก็มีนะครับ นี่ครับอ่ามาดูด้านหน้านะฮะเนี่ยครับ จมูกนะครับ โดนแทบทุกเหรียญนะครับผมยังไม่เคยเห็นเหรียญเหรียญไหนที่ยังไม่โดนนะฮะ วัดกันที่โดนน้อยโดนมากครับส่วนใหญ่โดนทุกเหรียญครับ ส่วนใหญ่โดนทุกเหรียญที่ผมเคยเจอมาโดนทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ อ่า นี่ครับด้านหลังนะครับ เขียนว่ารุ่นหนึ่งวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวนะครับนครสวรรค์ นี่ครับปีสามห้า ซึ่งหลายคนก็ดู หลายจุดนะครับมันหลายต้องดูหลายๆจุดนี่ครับ ถ้าเก๊นะครับตรงจุดนี้จะไม่ติดจะไม่จะไม่จะไม่ขึ้นมานะครับเนี่ยครับ จะไม่มีเส้นซ้อนนะครับจะตัดขอบพอดีเลยนะครับ แล้วเป็นนี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะตัดแบบขอบพอดีนะครับจะไม่มีเกินแน่นอนครับ จะไม่มีเกินแน่นอน เห็นไหมฮะ นี่ฮะตรงเหรียญตรงคอตรงมุมนี้ฮะ เห็นไหมครับ มันจะไม่เกินนะครับของเก๊มันจะเกินออกมา แต่ไม่รู้ว่าตัวบล็อกตัวใหม่ที่เขาไปแก้เก๊แก้มาเนี่ยมันจะตัดได้ใกล้เคียงไหม อ่าแต่ผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะให้ดูเหรียญ เหรียญแท้ๆก่อนนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะขอบเหรียญมันก็จะ อ่าเหมือนจะไม่ค่อยเสมอนะครับ ให้ดูนะครับเนี่ย บางคนนะครับเขาจะไปดูบล็อกแยกบล็อกบล็อกสายฝนบล็อกอะไรแต่ผมว่ามันน่าจะ มีนะครับบางองค์ผมเห็น บางคนบางองค์เนี่ย มันน่าจะเกิดการปั๊มไปเรื่อยๆแล้วมันหาย แต่ผมว่ามันไม่มีบล็อกนะบล็อกสายฝนผมว่ามันน่าไม่น่าจะมี อืมความคิดผมนะ แต่ท่านอื่นอาจจะนั้นก็ได้ครับ ลองลองลองเสนอความคิดกันมานะครับแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะ ครับ นี่นะฮะหูเจาะนะฮะหูเจาะเหรียญนี่ เจาะได้สวยนะครับเจาะเสมอเจาะอย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะ อ่านี่ครับเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้ต้องดูอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เรามาจุดนี้นะครับ เราก็ใช้ดูหลายคนใช้ดูนะฮะบอก เส้นขนแมวบางๆตรงเลขห้าตัดขวางขึ้นไปเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหลายคนใช้ดูนะครับดูตรงนี้แต่เก๊ก็ยังทำได้นะครับสุดยอดครับ แหม ผมสอนอะไรไปนี่ไปทำมานะครับ เก๊ ก็ยังไม่เหมือนนะครับทำมาก็ยังไม่เหมือนอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับขอบตัดนะครับอ่าขอบตัดเหรียญ ผมเล่นเหรียญขอบตัดแบบนี้อย่างเดียวนะฮะ ขอบอื่นผมไม่เล่นนะครับใครจะบอก อ่าเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูมันไม่สูงนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับผมให้ดูขอบเหรียญนะครับ เห็นไหมฮะอ่านี่ชัดแล้วนะครับ ขอบนะครับ ขอบตัดเนี่ย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะ ไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวผม โฟกัสนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมโฟกัส ขอบตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสขอบก่อนนะฮะขอบตัดนะฮะ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับขอบตัด อ่านี่ครับเห็นไหมครับ ขอบตัดจะตัดแค่นิดเดียวนะครับเหรียญเนี่ยจะตัดไม่สุดนะครับ จะตัดแค่นิดเดียวเป็นรอยเป็นรอยรอยตัดนะฮะ นี่ครับรอยตัดบอกจะตัดแค่ครึ่งเดียวนะฮะ เห็นไหมครับ ขอบตัดจะตัดแค่ครึ่งเดียวนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะอ่านี่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ จะไม่ตัดสุดเหรียญเลยนะครับอ่าเหรียญเหรียญเก๊คือตัดสุดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญ ดูอีกฝั่งนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย อ่า นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ นี่ขอบตัดแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบตัดแท้จะเป็นอย่างนี้เขาเรียก ขอบตัดสองขยักนะครับหลายคนเรียกขอบตัดสองขยัก อืม นี่ฮะ อันนี้คือเหรียญไข่ปลารุ่นแรกนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญนะฮะเหรียญแต่เหรียญนี้ผมมันอยู่ในทองครับ ก็จะมาให้เพื่อนดูนะครับ องค์นี้จะเป็นโซน เนื้อออกดำนะครับออกดำ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเห็นไหมครับสังกติไม่มีขีดนะครับ สังกติไม่มีขีด เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ สังกติไม่มีขีดเส้นแตกเห็นอยู่ฮะ เส้นแตกที่ข้อศอก ใต้ซอกแขนนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ผมที่หลวงปู่นั่งนะฮะเห็นไหมครับเป็นเป็นผิวๆอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วลมดำลม ลมผิวจะไม่หนานะครับบางๆ เนี่ยฮะ เห็นไหมนี่เส้นแตกใต้พรมนะครับ ก็ยังเห็นอยู่นะฮะ นี่เส้นแตกปลายพรมอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ ถ้าใครเคยมีเหรียญแท้เนี่ยจะจะรู้เลยฮะ หลายๆพี่ๆหลายๆคนที่แนะนำผมมานี่คือ เซียน รุ่นเก่าๆเนี่ยฮะแนะนำผมมาผมก็มาถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนๆดูนะฮะ ซึ่ง เหรียญเก๊เนี่ยมันมีออกมาระบาดช่วงประมาณปีหก หกสอง หกหนึ่งประมาณหกหนึ่งหกสองนะครับ ที่เคยเห็นออกมา อ่าเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เหรียญนี้ผมมันอยู่ในทองครับผมแกะไม่ได้ถ้าแกะได้ผมจะแกะออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ อืมแต่ก็มีเหรียญแกะออกให้เพื่อนดูหนึ่งเหรียญนะ ดูนะฮะนี่ครับเหรียญแท้เหรียญแท้จะประมาณนี้นะครับมีความคม ผิวจะไม่ลมหนานะครับ เหรียญเก๊จะลมหนา เนี่ยเห็นไหมฮะ ความคม นี่ฮะฮะ คมมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ หูเจาะนะฮะดูนะฮะหูเจาะนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าหูเจาะ จะเจาะได้สวยนะครับสมดุลเจาะเต็มรูพอดีนะครับ อ่านี่นะฮะ ดูนะฮะ นอกเหนือจากบล็อกนี้นะผมไม่มีบล็อกไหนที่จะเล่นนะฮะ ให้ผม เช็คผมก็ ไม่ค่อยอยากเช็คเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ให้ความรู้เพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับขอบตัดขอบตัดนี่ชี้วัดเลยนะครับขอบตัดนี่ชี้วัดเก๊แท้เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ขอบตัดนี่ชี้ได้วัดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ขอบตัดจะตัดแค่ครึ่งเดียวนะฮะ จะไม่ตัดมาสุดเลยนะฮะนี่ฮะ ขอบตัดโอเคนะครับ สำหรับความรู้นี้นะครับขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับความรู้นี้ผมก็ได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้รับรู้นะครับ รับทราบและเล่นหากันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคามันก็แรงอยู่นะครับ ราคาแรง สวยๆนี่ผมก็ยังรับเช่าอยู่นะครับ สวยๆนี่ส่งมาเลยครับผมรับเช่าครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดด้วย ถ่ายทอด โดยชมรมนะครับ ชมรมพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็ เป็นชมรมของเรานะครับ ชมรมของเราก็คือจะมีมาให้ความรู้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับหลายๆรุ่น จะไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับ เป็นพยัญเป็นมีดนะครับ เป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เราจะให้ความรู้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ